ของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ทุกท่านโมทนาทั่วหน้าเทอญ
ขอให้ทุกท่านโมทนาทั่วหน้าเทอญ
ขอเชิญทุกท่าน น้อมกายวาจาใจ กราบพระคุณครูบาอาจารย์นะคะ ขอ ค่ะขอทุกท่านน้อมน้อมถวายกุศลนะคะ ถวายกับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมกุศลถวาย
ขอน้อมกุศลถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้า
สมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์
และพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง
ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง
และขออุทิศส่วนกุศล
และขออุทิศส่วนกุศล
ให้แก่บุพการี
ให้แก่บุพการี
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
แก่ญาติและมิตรสหาย
แก่ญาติและมิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตลอดจนเทวดา
ตลอดจนเทวดา
และอมนุษย์ทั้งหลาย
และมนุษย์ทั้งหลาย
ขอจงมีจิตโสมนัสยินดี
ขอจงมีจิตโสมนัสยินดี
อนุโมทนาในส่วนกุศล
อนุโมทนาในส่วนกุศล
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน